チャラチャラ胸がバチバチするほど騒ぐ元気だま
สวัสดีครับ Na NuenGz ครับ
ฉันให้ Speed Spell Synchro ผนึกจากบนมือทำงานผลของการ์ดใบนี้ เมื่อฉันมี speed counter เจ็ดเม็ดหรือมากกว่า ฉันสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ Synchro monster ที่ใช้ในการ duel ไปแล้ว กี่ใบก็ได้ตามช่องว่างที่อยู่บน field ของฉันที่ยังเหลืออยู่ แต่ความสามารถของ monster ที่อัญเชิญด้วยความสามารถนี้จะไร้ผล และพลังโจมตีทั้งหมดจะกลายเป็นศูนย์ กลับมาหาฉันได้แล้ว Ancient Fairy Dragon Black Rose Dragon Black Feather Dragon Red Demon Dragon หลังจากนั้นความสามารถของ Light Stream Dragon ทำงาน turn ละหนึ่งครั้ง ฉันสามารถลดเลเวลของ Synchro monster ใบอื่นนอกจากการ์ดใบนี้ให้เหลือเลเวลสองหรือต่ำกว่าได้ ใน turn นี้ Ancient Fairy Dragon Black Rose Dragon Black Feather Dragon Red Demon Dragon เลเวลทุกใบจะเหลือเลเวลหนึ่ง แจ็ค โค อากิ ลูกะ ลัว ฉันจะรักษาอนาคตนี้ไว้ด้วยสายสัมพันธ์ของพวกเราเอง ก้าวข้ามไปอีกขั้น โอเวอร์ท็อปเคลียร์ไม้เลเวลหนึ่ง Ancient Fairy Dragon Black Rose Dragon Black Feather Dragon Red Demon Dragon เลเวลแปด Light Stream Dragon ทำการ tuning เมื่อดวงดาวมาเลี้ยงร้อยรวมตัวกันเป็นหนึ่ง พันธสัญญาใหม่จะส่องสว่างสู่อนาคต ให้แสงเป็นตัวนำทาง Limit Over Accel Synchro แสงการวิวัฒนาการ Shooting Quasar Dragon ในโลกจริงอย่าไปขับมอไซค์เล่นการ์ดกันล่ะ